สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาทำคลิปสอนนะคะหนังสือเล่มนี้นะคะ กฎหมายสายย่อทอนะคะ เล่มนี้ก็เป็นตัวสรุปกพเนาะเป็นกฎหมายกพ <coughs> โทษค่ะเป็นกฎหมายกพนะคะแล้วก็จะมีโจทย์ให้ท้ายเล่มเนาะกฎหมายก็จะมีระเบียบบริหารราชการแผ่นดินหลักเกณฑ์และวิธีการ บริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะคะหน้าที่และความรับผิดในการปฏิบัติหน้าที่ราชการนะคะจริยธรรมสำหรับข้าราชการนะคะระเบียบข้าราชการพลเรือนลักษณะของข้าราชการที่ดีความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการแล้วก็ท้ายเล่มนะคะก็จะมี แนวข้อสอบกฎหมายนะ นะคะคราวที่แล้วก็เราพูดถึง คู่กรณีไปแล้วใช่ไหมคะคู่กรณีแล้วก็คำสั่งทางปกครอง อาจจะเป็นหนังสือวาจาหรือว่าการสื่อสารในรูปแบบอื่นนะคะวันนี้ก็จะมาว่ากันด้วยเรื่องการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตขยายจอสักนิดหนึ่ง นะการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนะคะตามมาตราที่44นะคะเห็นไหมเอ่ยนะคะมาตราที่44นะคะอันนี้คำสั่งทางปกครองใดเนี่ยก็คือที่ไม่ได้ออกโดยรัฐมนตรีแล้วก็ไม่มีกฎหมายกำหนดขั้นตอนการอุทธรณ์ไว้เป็นการเฉพาะเนี่ยก็ให้คู่กรณีของเราเนี่ยนะคะอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนั้นเนี่ยไปที่ เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครอง นะภายในเวลา15วันนับแต่วันที่ตนได้รับแจ้งคำสั่งดังกล่าวนะคะแล้วก็ การอุทธรณ์เนี่ยไม่ทำให้คำสั่งทางปกครองเนี่ยทุเลาลงนะก็คือคำสั่งทางปกครองก็ยังอยู่คงเดิม นะคะเว้นแต่ว่ามีคำสั่งให้ทุเลาคำสั่งทางปกครองนะอันนี้ก็คืออาจจะเป็นข้อสอบได้ว่าการอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองเนี่ยจะทำให้คำสั่งทางปกครองนั้นเนี่ยทุเลาลงหรือเปล่า นะคะก็ตอบว่าไม่นะคะเว้นแต่ว่ามีคำสั่งทางปกครองให้ทุเลาคำสั่งนั้นๆไปนะแล้วแต่กรณีเนาะคำอุทธรณ์เนี่ยนะคะคำสั่งการอุทธรณ์ของเราเนี่ยเราต้องทำเป็นหนังสือนะคะแล้วคือต้องระบุข้อโต้แย้งนะคะแล้วก็ต้องชี้แจงข้อเท็จจริงนะคะแล้วก็ต้องมีกฎหมายอ้างอิงประกอบกันนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยนะคะที่รับคำอุทธรณ์เนี่ยต้องนะคะต้องทำการพิจารณาทันทีไม่เกิน30วันนะคะ ทีนี้แล้วถ้าสมมุติว่าเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยเห็นด้วยนะคะเห็นด้วยกับการอุทธรณ์เนี่ยก็ต้องมีการแก้ไขคำสั่งทางปกครองนะหรือว่าเปลี่ยนแปลงหรือว่าอาจจะเพิกถอนก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าไม่เห็นด้วยก็ให้รายงาน นะรายงานความเห็นเนี่ยนะคะพร้อมชี้แจงเหตุผลไปยังผู้มีอำนาจพิจารณาให้พิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน30วันนะคะแต่ถ้าสมมติว่าไม่ทันเนี่ยก็ขยายอีก30วัน นะ โน้ตนะคะโน้ต ขอโน้ตเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตใช้สีอื่นนิดนึง นะคะ หนังสือเล่มนี้ดีนะก็คือว่า <laughs> แอบโฆษณาก็คือว่าอะไรก็คือว่า มันสามารถเป็นโน้ตย่อนะมันให้เราได้เลยเนาะว่าเราอยากจะเพิ่มตรงไหนเราอยากจะไปใส่ สีสันอะไรตรงไหนเราอยากจะไป อะไรตรงไหนก็คือได้หมดเลยนะก็คือสรุปให้เห็นภาพรวมแล้วนะคะโน้ตนะคะคำสั่งทางปกครองที่ออกโดยคณะกรรมการต่างๆเนี่ยให้คู่กรณีมีสิทธิโต้แย้งต่อคณะกรรมการวินิจฉัยร้องทุกข์ตามกฎหมายว่าด้วยคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทั้งปัญหาข้อเท็จจริงและก็ข้อกฎหมายภายใน 90 วันนะคะ ทีนี้มาดูต่อเรื่องส่วนที่6เนาะการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะคะเจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะเพิกถอนคำสั่งทางปกครองได้ไม่ว่าจะพ้นช่วงการอุทธรณ์หรือช่วงโต้แย้ง แล้วก็ตามนะคะส่วนที่2นะการเพิกถอนคำสั่งที่มีลักษณะเป็นประโยชน์เนี่ยต้องกระทำภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่รู้ถึงสาเหตุที่จะเพิกถอนเว้นแต่ว่าคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะได้กระทำขึ้นเพราะ การแสดงข้อความเท็จซึ่งควรบอก แจ้งหรือบอกให้แจ้งหรือการข่มขู่หรือชักจูงแบบไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะคะต่อค่ะการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็คือ ผู้ที่ได้รับผลกระทบเนี่ยมีสิทธิ์ได้รับค่าทดแทนนะคะความเสียหายอันนี้สามารถร้องขอได้ภายใน180 วัน นะคะก็คือไม่ชอบด้วยกฎหมายก็คือถ้าหากคำสั่งนั้นนะไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้รับคำสั่ง เจ้าหน้าที่หรือผู้บังคับบัญชาเนี่ยอาจจะเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะสั่งให้มีผลย้อนหลังหรือไม่ย้อนหลังหรือมีผลในอนาคตจนถึงวันใดวันหนึ่งก็ได้นะคะ2นะคะหากคำสั่งนั้นนะเป็นการให้เงินทรัพย์สินหรือประโยชน์ที่อาจจะแบ่งแยกได้เนี่ย นะคะให้คำนึงถึงความเชื่อโดยสุจริต นะคะจะได้รับความคุ้มครองก็ต่อเมื่อผู้รับคำสั่งทางปกครองเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์หรือดำเนินการที่เกี่ยวกับทรัพย์สินไปแล้วนะคะโดยไม่อาจแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลง ทำให้ผู้นั้นเนี่ยนะก็คือถ้ามีการเปลี่ยนแปลงก็จะทำให้ ทรัพย์สินตัวนั้นเนี่ยเสียหายเกินควรนะคะปลก็บอกว่าเชื่อโดยสุจริตก็คือแบบเราไม่รู้จริงๆอ่ะ นะคะ ทีนี้ต่อเราจะผู้รับคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะอ้างความเชื่อโดยสุจริตไม่ได้ก็คือจะอ้างว่า หนูไม่รู้หนูเมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะก็คือต่อเมื่อหนึ่งผู้นั้นเนี่ยได้แสดงข้อความที่เป็นเท็จปกปิดความจริงข่มขู่หรือว่าชักจูงโดยการ ให้ทรัพย์สินนะคะให้ประโยชน์อื่นโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย 2. ผู้นั้นเนี่ยได้ใช้ข้อความไม่ถูกต้องไม่ครบถ้วนในสาระสำคัญ 3. ผู้นั้นเนี่ยได้รับรู้ถึงความไม่ชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครอง ในขณะได้รับนะในขณะได้รับคำสั่งทางปกครอง หรือการไม่รู้นั้นเนี่ยเป็นความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง นะคะคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเป็นการให้ประโยชน์แก่ผู้รับคำสั่งทางปกครองอาจจะถูกนะอาจถูกเพิกถอนทั้งหมดหรือบางส่วนโดยให้มีผล ตั้งแต่ขณะที่ถอนนะขณะที่เพิกถอนหรือมีผลในอนาคตไปถึงขณะใดขณะหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนด นะคะเฉพาะเมื่อมีกรณีดังต่อไปนี้ 1. มีกฎหมายกำหนดให้เพิกถอนได้นะคะขอสงวนสิทธิ์ให้เพิกถอนได้ในคำสั่งทางปกครอง 2. มีคำสั่งทางปกครองให้มีข้อกำหนดนะคะให้ผู้รับประโยชน์ต้องปฏิบัติภายในเวลาที่กำหนด 3. ข้อเท็จจริงและพฤติการนี้เปลี่ยนไป 4. กฎหมายเปลี่ยนไป 5. ก็คืออาจจะเกิดความเสียหายร้ายแรงต่อสาธารณประโยชน์และต่อประชาชนจึงจำเป็นต้องป้องกันและก็กับขจัดเหตุดังกล่าว นะคะต่อไปส่วนที่7นะคะการขอให้พิจารณาใหม่นะคะการพิจารณาใหม่ของเราเนี่ยต้องกระทำภายใน 90 วันนะคะเมื่อคู่กรณีมีคำขอเจ้าหน้าที่ก็อาจจะเพิกถอนหรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมคำสั่งอุทธรณ์ที่พ้นอายุอุทธรณ์ในกรณีดังนี้ นะคะก็คือให้พิจารณาใหม่กรณีดังนี้มีพยานหลักฐานใหม่เกิดขึ้นนะคะคู่กรณีเนี่ยที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้เข้าสู่กระบวนการพิจารณานะคะเจ้าหน้าที่เนี่ยที่รับที่ทำที่พิจารณาอุทธรณ์เนี่ยไม่มีอำนาจนะคะ4คำสั่งทางปกครองเนี่ยได้ออกโดยอาศัยข้อเท็จจริงนะคะข้อเท็จอันนี้เขียนซ้ำข้อเท็จจริงหรือข้อกฎหมายในไทยนะคะแล้วก็ต่อมานะคะต่อมาข้อเท็จจริงหรือกฎหมายนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปนะคะ การบังคับทางปกครองค่ะการบังคับทางปกครองเนี่ยมีอยู่2ประเภทนะคะก็คือบังคับให้ชำระเงินให้จ่ายเงินหรือบังคับให้กระทำหรือว่าละเว้นการกระทำ นะคะทีนี้น่าสนใจก็คือคำว่าการบังคับคำสั่งทางปกครองเนี่ย ไม่ให้ใช้บังคับไม่ให้ใช้บังคับระหว่างหน่วยงานของรัฐด้วยกันนะคะก็คือไม่ใช้กับรัฐกับรัฐเนาะไม่ใช้อะไรไม่ใช้เรื่องการ เก็บตังค์เพราะเหมือนเป็นคนเดียวกันน่ะนะ ไม่ใช้ให้ชำระเงินแล้วก็ไม่ใช้การบังคับทำหรือไม่ทำบางอย่างนะคะบททั่วไปค่ะ เจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองเนี่ยมีอำนาจพิจารณาจะใช้มาตรการบังคับทางปกครองเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งของตนได้ตามบัญญัติไว้นะคะเว้นแต่จะมีการสั่งให้ทุเลาการบังคับไว้ก่อนโดยเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งเองผู้มีอำนาจพิจารณาคำอุทธรณ์วินัยความถูกต้อง อุทธรณ์วินิจฉัยความถูกต้องของคำสั่งดังกล่าวนะคะไม่ใช่วินัยนะวินิจฉัยนะคะการใช้มาตรการบังคับทางปกครองเพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของคำสั่งทางปกครอง โดยกระทบกระเทือนผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของคำสั่งปกครอง ทางปกครองเนี่ยน้อยที่สุดนะคะถ้าสมมุติว่ากฎหมายใดเนี่ยนะคะมีการ ใช้นะคะใช้มาตรการเดียวกันเนี่ยแล้วก็กฎหมายเฉพาะตรงนั้นเนี่ยมีผลน้อยกว่ามาตราบังคับตามหมวดนี้นะคะก็ให้ใช้กฎหมายตามมาตราบังคับตามหมวดนี้แทนนะคะ ทีนี้การใช้มาตรการบังคับทางปกครองสามารถดำเนินต่อไปแม้ว่าผู้นั้นเนี่ยถึงแก่ความตายก็ให้ดำเนินผ่าน นะคะหมายถึงว่า มาส่งต่อกันได้นะคะผ่านทายาทผู้รับมรดกให้ถือว่าทายาทผู้รับมรดกเนี่ย เป็นผู้อยู่ในบังคับของมาตราบังคับปกครองนี้นะคะทีนี้การแจ้งมาตรการบังคับทางปกครองไปยังทายาทผู้รับมรดกหรือผู้จัดการมรดกเนี่ยให้ กระทำโดยใช้ระยะเวลาอุทธรณ์ใช้มาตรการบังคับทางปกครองเนี่ย ก็คือเริ่มนับใหม่นับแต่วันที่ทายาทนะนับใหม่นะ นับแต่วันที่ทายาทผู้รับมรดกหรือผู้จัดการมรดกได้รับแจ้งนะคะ นะคะก็คือว่า เมื่อปรากฏว่าผู้อยู่ใน มาตราบังคับทางปกครองเนี่ยตายก่อนสิ้นสุดระยะเวลาอุทธรณ์ตายหลังนะคะเขียนผิดนะคะหลังสิ้นสุดระยะเวลาอุทธรณ์การใช้มาตราบังคับทางปกครองแก่นิติบุคคลนะคะถ้าสมมุติว่ามันเป็นนิติบุคคล กระทรวงทบวงกรมอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะหรือจังหวัดเนี่ยก็ เมื่อนิติบุคคลนี้สิ้นสภาพนิติบุคคลเราจะไม่เรียกว่าตายเนาะหรือสิ้นสภาพหรือจบลงเจ๊งอะไรแบบนี้นะก็ให้ดำเนินการต่อนะคะก็คือว่า ให้แจ้งมาตรการบังคับเนี่ยไปยังผู้ชำระบัญชีนะคะหรือนิติบุคคลที่โอนกิจการไป นะอันนี้ก็สำคัญนะคะบทบัญญัติในหมวดนี้เนี่ยไม่ใช้กับคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินหรือให้กระทำละเว้นการกระทำในกรณีที่หน่วยงานของรัฐได้ฟ้องต่อศาลและศาลมีคำพิพากษาให้ชำระเงินหรือกระทำการหรือกระทำหรือให้ละเว้นกระทำแล้วนะคะ ส่วนที่2ค่ะการบังคับตามคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินนะคะก็คือการบังคับโดยเจ้าหน้าที่ ในกรณีที่เจ้าหน้าที่เนี่ยมีคำสั่ง ปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเนี่ยนะคะถ้าถึงกำหนดแล้วไม่มีการชำระ นะเจ้าหน้าที่ก็สามารถส่งหนังสือตักเตือนนะคะภายไม่ ในเวลาที่กำหนดไม่น้อยกว่า7วันเนี่ยถ้ายังไม่มีการปฏิบัติตามคำตักเตือนของเจ้าหน้าที่เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีอำนาจใช้มาตรการบังคับทางปกครองนะคะโดยยึดอายัดทรัพย์สินของผู้นั้นขายทอดตลาดเพื่อชำระเงินให้ ครบถ้วนนะคะ ต่อไปค่ะในการดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินขายทอดตลาดให้แต่งตั้งนะคะมีการแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับเพื่อ ดำเนินคดี นะคะเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งในใช้มาตรการทางปกครองและการแต่งตั้งเจ้าพนักงานปกครองเนี่ยก็ต้องเป็นไปตามกฎกระทรวงกำหนด นะคะหน่วยงานของรัฐที่นะคะที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินเนี่ยต้องดำเนินการยึดอายัดทรัพย์สินภายในกี่ปีคะ10 ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุด นะคะแล้วก็จะถือว่าเป็นที่สุดในกรณีต่อไปนี้นะคะไม่มีการอุทธรณ์คำสั่งต่อเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองในระยะเวลาอุทธรณ์เจ้าหน้าที่ผู้มีอำนาจพิจารณาอุทธรณ์คำวินิจฉัยอุทธรณ์และไม่มีการฟ้อง คดีต่อศาลภายในระยะเวลาการฟ้องคดี 3. ศาลมีคำสั่งยกฟ้องหรือเพิกถอนคำสั่งบางส่วนแล้วก็คดีเนี่ยถึงที่สุดแล้วนะคะหากหน่วยงานของรัฐนะคะที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินได้ยึดหรืออายัดทรัพย์สินแล้วแต่ยังไม่ครบนะคะถ้าสมมติว่าพ้นกำหนดหรือเลยกำหนดเนี่ยก็คือไม่สามารถยึดหรืออายัดทรัพย์สินใดๆต่อได้เลยนะคะก็คือถ้าครบ10 ปีก็คือจบตรงนั้นนะคะในการสืบหาทรัพย์นะคะหน่วยงานของรัฐเนี่ยอาจจะขอให้สำนัก อัยการสูงสุดเนี่ยหรือหน่วยงานอื่นเนี่ยทำการสืบหาทรัพย์แทนได้แล้วจะต้องไปสืบหาทรัพย์ที่ไหนได้มั่งอ่ะอันนี้ก็จะทำเป็นหนังสือนะคะก็คือไปสืบหาทรัพย์ที่สถาบันการเงินสถาบันการเงินก็คือพวกธนาคารนะคะสหกรณ์ออมทรัพย์นะคะสหกรณ์เครดิตยูเนียนตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยใครเล่นหุ้นเนี่ยนะถือพอร์ตอยู่เนี่ยนะคะมีพอร์ตอยู่แล้วก็ ถูกอายัดไปอยู่ๆอ้าวหายก็ดูซิว่าเราเป็นหนี้เป็นอะไรที่ไหน นะก็จะมีคำสั่งทางปกครองมาบังคับใช้นะคะกรมที่ดินนะคะใครมีผืนดินมีอะไรอยู่เท่าไหร่นะคะกรมขนส่งทางบกกรมทรัพย์สินทางปัญญาแล้วก็หน่วยงานอื่นของรัฐที่มีหน้าที่ควบคุมทะเบียนเกี่ยวกับทรัพย์สิน นะอยู่ใต้บังคับของมาตราทางปกครอง 2. มีหนังสือขอให้นายทะเบียนพนักงานเจ้าหน้าที่หรือบุคคลอื่นเนี่ยมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยระงับการจดทะเบียนระงับการแก้ไขระงับการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับทรัพย์สินของผู้อยู่ในมาตรการทางปกครองไว้เป็นการชั่วคราวนะคะต่อไปค่ะหน่วยงานที่ขอข้อมูลทางกฎหมายแก่เจ้าหน้าที่ให้ถือว่าไม่มีความผิดตามกฎหมายแต่ถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ผู้นั้นก็มีความผิดฐานขัดคำสั่งของเจ้าพนักงานตามประมวลอาญา นะคะถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่นะคะในการสืบหาทรัพย์ของรัฐเนี่ยนะคะก็ เมื่อจำนวนเงินนั้นเนี่ยมันมากกว่า2 ล้านนะคะ รัฐสามารถจ้างเอกชนมาสืบทรัพย์แทนได้โดยมีค่าตอบแทนเนี่ยไม่เกิน 2.5% แล้วก็รายได้รวมทั้งหมดนี่ก็คือไม่เกิน1 ล้านบาท นะคะนี่คือส่วนที่ นะคะ ต่อนะคะส่วนที่เท่าไหร่เมื่อกี้ ส่วนที่5นะคะ ต่อส่วนที่6แล้วนี่ส่วนที่เท่าไหร่ไม่มี17ใช่ปะ ส่วนทั่วไปอ๋อส่วนที่7เนาะต่อไปค่ะขั้นตอนและวิธีปฏิบัติเกี่ยวกับการยึดอายัดและการขายทอดตลาดของทรัพย์สินเนี่ยให้เป็นไปตามที่กำหนดในกระทรวงในกฎกระทรวงนะคะแต่กฎกระทรวงเนี่ยไม่ได้กำหนดเรื่องใดก็ให้ใช้บทบัญญัติในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาใช้บังคับโดยอนุโลมนะคะโดยอนุโลมโดยถือว่า นะคะ1เจ้าหน้าที่ตามคำพิพากษาก็คือหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงิน นะคะลูกหนี้ตามคำพิพากษาก็ผู้อยู่ในบังคับของมาตรการบังคับทางปกครอง 3. อำนาจของศาลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบังคับคดีเป็นอำนาจของหัวหน้าหน่วยงานของรัฐเจ้าพนักงานบังคับคดีก็คือเจ้าพนักงานบังคับทางปกครอง นะการโต้แย้งหรือการใช้สิทธิตามศาลเกี่ยวกับการยึดการอายัดและการขายทอดตลาดทรัพย์สินเนี่ยโดยผู้อยู่ในบังคับเนี่ยของมาตรการทางปกครองเนี่ยรวมทั้งบุคคลภายนอกที่มีส่วนได้ส่วนเสียเกี่ยวกับทรัพย์สินที่ถูกยึดอายัดให้เสนอศาลดังต่อไปนี้นะคะศาลแรงงานนะคะศาลภาษีอากร ศาลทรัพย์สินทางปัญญาการค้าระหว่างประเทศศาลเยาวชนและครอบครัวนะคะศาล ชำนาญพิเศษนะซึ่งศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาคดีเกี่ยวกับคำสั่ง ทางปกครองเท่านั้นนะคะคำสั่งทางปกครองก็ตามกรณีที่1เลย โน้ตค่ะโน้ตเจ้าหน้าที่โทษค่ะถ้าเจ้าหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยยึดทรัพย์ได้นะคะหน่วยงานรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินก็สามารถขอเข้าเฉลี่ยได้เลยนะคะ ทีนี้การบังคับคดีโดยเจ้าพนักงานบังคับคดี นะคะกรณีที่มีการบังคับให้ชำระเงินและคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเป็นที่สุดแล้วนะคะหากหน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินเนี่ยประสงค์ให้เจ้าหน้าที่ บังคับคดีนะคะดำเนินการให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองก็ให้ยื่นคำขอต่อศาลภายใน10ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองให้ชำระเงินเป็นที่สุดเพื่อให้หมายศาลเนี่ย เพื่อให้ศาลเนี่ยออกหมายบังคับคดีและระบุจำนวนที่ไม่ได้รับชำระตามคำสั่งทางปกครอง นะคะเมื่อศาลเห็นว่าคำสั่งทางปกครองที่กำหนดให้ชำระเงินเนี่ยเป็นที่สุดแล้วก็ให้ศาลเนี่ยออกหมายบังคับคดี ก่อนนะแต่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีนะคะและแจ้งให้ทราบเพื่อดำเนินการต่อไป ให้ถือว่าหน่วยงานของรัฐเป็นเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะคะและมีหนังสือแจ้งไปยังผู้ที่อยู่ในบังคับ ทางปกครองทราบว่าศาลได้แต่งตั้งเจ้าพนักงานคดีเพื่อ ดำเนินการบังคับคดีนะคะ ต่อค่ะ สามารถยื่นคำขอได้มากกว่า1ศาลนะคะ1ก็คือในภูมิลำเนาของผู้อยู่ในบังคับของมาตราบังคับทางปกครอง ที่ตั้งของสินทรัพย์ที่ถูกอะไร ที่ตั้งของทรัพย์สินที่ถูกบังคับทางปกครอง 3 มีผู้อยู่ในบังคับของมาตราทางปกครองหลายคนในมูลหนี้ที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปค่ะ เมื่อมีการขอให้พิจารณาใหม่หรือฟ้องต่อศาลผู้พิจารณาใหม่เนี่ยถ้าหน่วยงานของรัฐรับคำขอหรือคำฟ้องให้พิจารณาใหม่ ผู้อยู่ในบังคับของปกครอง อาจยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อขอให้งดการบังคับคดีไปก่อนนะคะเมื่อมีคำสั่งให้งดการบังคับคดี แล้วก็เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ย ก็งดการบังคับคดีไว้ภายในระยะเวลาและเงื่อนไขที่กำหนดนะถ้าหน่วยงานของรัฐเนี่ยยื่นคำร้องว่าอาจจะได้รับความเสียหายจากการยื่นคำขอพิจารณาใหม่หรือคำร้องนั้นไม่มีมูลนะคะหรือแค่ยื่นมาเพื่อประวิงเวลา นะศาลเนี่ยมีอำนาจสั่งให้ผู้อยู่ในบังคับของคำสั่งเนี่ยปกครองวางเงินนะคะหรือหาหลักประกันเต็มที่นะคะหาหลักประกันตามที่สมควรภายในระยะเวลาที่กำหนด เนาะ สุดท้ายนะคะ หน่วยงานของรัฐที่ออกคำสั่งให้ชำระเงินนะคะต้องดำเนินการสืบทรัพย์แล้วแจ้งให้พนักงานบังคับคดีทราบพร้อมเอกสารที่เกี่ยวข้องนะคะเจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ย ดำเนินการเพื่อยึดหรืออายัดทรัพย์สินภายใน 10 ปีนับแต่วันที่คำสั่งทางปกครองเนี่ย ให้ชำระเงินเนี่ย ถือเป็นที่สุด นะคะอันนี้ก็จบแล้วนะคะแล้วก็คาบหน้าก็เป็นคาบที่100พี่เจอฝากหนังสือเล่มนี้ด้วยนะใครจะสอบกพ.แล้วก็อ่านหนังสือกฎหมายก็พรบเต็มมันเยอะเนาะแบบอ่านไปมึนไปก็อยากจะให้จัดโน้ตย่อ short note อะเนาะแบบ สรุปให้มันเป็นรูปตารางแบบนี้เนาะอ่านเข้าใจง่ายนะคะแล้วก็ สอนด้วยนะคะ250 บาทนี่ก็คือสอนฟรีในกลุ่มเนาะฝากด้วยนะกฎหมายสายย่อท้อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ